อืม นี่คือเจ้าแฮมนะครับ
เออเออเออ
นี่แหละไอแฮม ดูเหมือนไอแฮมมันจะกำลังเออ นอนอยู่นะครับ อืม มันก็ตื่นแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในแม่น้ำชาแนลนะครับ
ก็บอกบอกก็บอกแหละเออ เออ
ครับมันกำลังนอนอยู่ หน้าตาก็โคตรน่ารักเลย จริงๆนะครับ ไม่ได้โม้ แต่ว่า ผมจะถ่ายแค่สองนาทีนะครับ ขี้เกียจถ่ายนะครับ
เออเงียบไม่ต้องไปเออ
ก็คือมีคนไล่ผมไปทำ
บอกปัดไปเลยไม่รู้เรื่องกับเขาอ่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือเจ้าแฮมมันกำลังนอนอยู่ จาก ศูนย์จุดเจ็ดจุดห้า อื้อหือ มันขี้ออกมาด้วย
เออตัวเองต้องเลือกญาติตัวเองไม่เอาเองถ้าจะเอาก็มาบอกเขาสิใช่ไหมล่ะ
เออ คุณผู้ชมเห็นแล้วไหมครับนี่ไม่ใช่กองขี้นะมันคือกองอาหาร คือน้ำสำหรับหนูแฮมสเตอร์ ครับหนูแฮมสเตอร์ตัวจริงนะครับ นี่ไงไอแฮมตัวใหม่นะครับ อ้าวไม่ใช่
เขาต้องเอาญาติเขาอยู่แล้ว
มันคือไอแฮมตัวเก่านะครับ
ถูกแล้ว เราทำถูกแล้ว
เราจะมาเฝ้าดูไอแฮมกันนะครับ
เราทำถูกแล้วเราทำถูกแล้ว เออ
เราจะมาเฝ้าดูกันตรงนี้นะครับ ซึ่งไอแฮมมันก็จะหลบคนนะครับชอบหลบคนไม่รู้เป็นโรคอะไร
เขา ตัวเอง เออเออเออ
ชอบเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือมนุษย์ก็ชอบให้มันขึ้นมานะครับ
ไม่บอกไม่ต้องอันนี้แล้ว
คนที่มันชอบขึ้นมา
แล้ว จบแล้วเฉยๆ
เฮ้ยออกมาแล้ว
เขาทำตัวเขาเอง
ครับ มันมาแล้วนะครับ
เขาเป็นเขาเองไม่ต้องวุ่นวาย
กำลังจะเล่นอยู่ นะครับ
เรารอฟังเรื่องข่าวดีแค่นี้
และตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมด Famous นะครับ
ได้แล้วอย่าลืมแม่ก็แล้วกัน
ซึ่งตอนนี้ เจอแล้วก็ไม่รู้พูดแล้วนะ
บอกบอลเลย
มันกำลังเข้าไปนะครับ
นี่ บอกบอลเลย
จะบอกอะไรให้นะครับ
บอกพี่ตุ๊กบอกว่า ถ้าได้แล้วอย่าลืมบ้านพี่ตุ๊กก็แล้วกัน
รองเท้ายิ่งกว่าอะไรเนี่ยรองเท้าสตาร์ท
อ่า
นั่นนะครับ นี่นะครับ มัน เห็นแล้ว โอเคครับ จะมาเฝ้าดูไอแฮมกันต่อนะครับ
เออ ใช่แล้ว
จะออกมาไหมครับ
ดีใจกับเขาเราไม่ใช่โดแลโดแลแต่เธอก็เห็นอยู่
นี่นะครับ เราจะเฝ้าดูมันนะครับ
ก็เห็นไหมอ่ะเออแค่นี้แกจะตายอยู่แล้ว
ผมจะเงียบไปสักพักนะครับ คุณผู้ชมต้องตกใจ
เออ จบแล้วพอแล้วเรารอกันรอรอรับข่าวดีของเราแค่นั้นแหละ
มันขึ้นไปแล้วนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหงายหลังหงายหลัง ฮ่า
เดินเข้าเดินออก
หงายหลังไปแล้วนะครับ
พี่ตุ๊กก็เดินดู
โอเค แล้วตอนนี้ก็คือ
ให้ไปแล้วแต่เมื่อคืนไม่มีเลยเงียบ
ค่อยมาตัดนะครับตอนที่ผมหายไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ
มาเอามาเอามาเอาหน้าบ้านเลย
เจอแล้วนะครับ เฮ้ย
ก็ดีแล้วก็ถึงอยากให้มาเก็บเก็บไว้ใช่ไหม
นี่ไอตัวเล็ก นั่นไงครับ คุณน่ารักเลย แฮม แฮม
พรุ่งนี้วันพระเหรอ
อุ้ย
เออเออถ้างั้นคุณแม่ก็จะไปทำเหมือนกัน
โอเคครับ กราบขอบคุณนะครับ
ก็ถ้าปกติ
แค่นี้นะครับ